ข่าวที่มาจากเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่ายืนยันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่จะถึงอีกไม่กี่วันนี้ ผมเห็นข่าวนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าสบายใจหายห่วงกับนายกรัฐมนตรีครับในเรื่องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะถ้าระดับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะอภิปรายด้วยตัวเองแล้ว ผมก็ขออวยพรว่าให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นอภิปรายให้ได้สักเพลงครับ พูดตามภาษาหนังจีนเขาบอกว่าถ้าสู้กันก็สู้ให้ได้สักเพลงสองเพลง ทีนี้ถ้าเพลงในภาษาไทยก็ประมาณ3 นาทีครับ ขอให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี้ยืนอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ให้ได้สักเพลง3 นาทีก็แล้วกันครับ และผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิน3 นาทีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ แล้วที่ผ่านๆมานี้ก็ไม่เห็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนได้เกิน3 นาทีครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัยเป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรก็พูดไม่ถึง3 นาที ยืนพูดไม่ถึง3 นาทีครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้ผมก็ขอให้พลเอกประวิตร อภิปรายให้ได้สักเพลงครับ3 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ ใครเห็นด้วยอย่างนี้บ้างครับ